สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะพามาชมหิมะเลหลังค่ะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปออกกำลังกายหรือว่าไปว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> พอยกมือสวัสดีเห็นมือหนึ่งสีดำแล้วก็มือหนึ่งไม่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญจะ ไปออกกำลังกายค่ะก็ได้ไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อย มันก็เลยสายเพราะว่ายายเพ็ญไหว้พระสวดมนต์นานค่ะเพื่อนๆใช้เวลานานมาก <laughs> แต่ก็ไม่ได้สวดทุกวันค่ะบางวันก็ฟรีบ้างค่ะ <laughs> แต่ส่วนมากจะต้องสวดให้ได้ พอยายเพ็ญเดินออกมาแล้วเห็นหิมะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆประเทศอื่นเขาร้อนเขาเก็บผักกันแล้วค่ะ เขาเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผักกระเทียมป่าเก็บกระเทียมป่าเก็บผักป่า แต่ที่ที่นอร์เวย์ยังหนาวอยู่เลยค่ะ พอยายเพ็ญเดินออกมา เห็นหิมะมันตกค่ะเพื่อนๆก็เลยกลับไปเอาร่มค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมค่ะ ว่ามันเป็นยังไงที่นอร์เวย์ยังหนาวอยู่เลยค่ะเพื่อนๆแดดมาหลายวันแล้วแล้วหิมะก็ละลายเกือบหมดแล้ว ทีนี้วันนี้มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆมาเมื่อคืนนี้ทั้งวันเลยค่ะนี่ก็บ่ายแล้วยังตกอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะต้องกางร่มค่ะ <laughs> ว้าวยายเพ็ญต้องกางร่มค่ะเพื่อนๆเอ้า เอ้ย อ่าร่มติด อุ้ยโอ้ เออ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกางร่มเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศค่ะ ว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไง บรรยากาศเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆตกอีกแล้วค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ขาวโพลนเลยค่ะ ความจริงยายเพ็ญก็บอกว่าบอกบรรยากาศเลยนะบอกว่า ไม่อยากได้แล้วหิมะอยากได้แสงตะวันอยากได้ดอกไม้ มันไม่ยอมเชื่อฟังค่ะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศไม่ยอมเชื่อฟังยายเพ็ญตกอีกแล้วค่ะ <laughs> เอ่อที่ในเมืองนี้เขามี World Cup Ski Sprint คือเล่นสกีกันนะคะ Ski Sprint ก็เหมือน เอ่อ เล่นสกีหลายๆกิโลเมตร ทีนี้หิมะมันไม่มีค่ะเพื่อนๆรถก็ต้องไปขนหิมะในเมือง เดี๋ยวเดินผ่านนี้แล้วเดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูค่ะ เขาขนรถ ไม่ใช่ขนรถหรอกค่ะเพื่อนๆ เขาเอารถไปขนหิมะ ที่ป่าที่เขานะคะเขาไปขุดมาเขาไปตักมา เพราะว่าหิมะในเมืองมันไม่มี ทีนี้วันนี้ค่ะ หิมะมาก็เป็นที่ถูกใจเลยค่ะ เพราะว่าหิมะมันไม่มีเลย ต้องลำบากลำบน เบื้องหลังการ การวางแผนงานของเขานะคะ งานเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ผ่านแล้ว แล้วเดี๋ยวจะให้ชมค่ะเพื่อนๆ ข้างหน้านี้ค่ะ นี่เขาก็กำลังวางแผนอยู่ค่ะ เขามีรถเอาจอใหญ่ๆขึ้น เอาเครื่องเสียงขึ้น ลอยบนอากาศ แล้วก็จอก็เป็นจอใหญ่จอกลางแจ้งเพื่อที่ คนผู้ชม จะได้เห็นจะได้มองเห็นชัดนะคะเพื่อนๆ นี่ก็รถ ที่เขาทำงานค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีคนเล่นสกีกันเยอะค่ะ แต่มีแต่เด็กๆ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันจริง เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายให้ชมค่ะเพื่อนๆ หิมะเยอะมากเลย มันสวยก็จริงแต่ว่ามันหมดเวลาแล้วค่ะเพื่อนๆ มันไม่น่าจะมาแล้วค่ะ ถ้าจะเข้าไปชมก็ต้อง จ่ายตั๋วเข้าไปชมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นบันไดตรงนี้ค่ะ ไปชม หืม ลุยหิมะอีกแล้ววันนี้ ไปค่ะขึ้นบันไดขึ้นไปชม ว่าเขาไปถึงไหน ตรงนี้ตรงที่เขายืนค่ะเพื่อนๆ ตั๋วยืนนะคะเพื่อนๆ เขาเอาจอขึ้นแล้วค่ะ จอที่เป็นสีๆนั่นนะคะ เขากำลังลองเครื่องลองจอ ลองไฟแสงสีอยู่ค่ะ ฝั่งโน้นก็ที่นั่งที่ยืนเหมือนกันกับฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นยังไงฝั่งนี้ก็อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเขาเสร็จแล้ว ที่หิมะที่เป็นทาง กว้างที่เขาจะเล่นสกีกลับไปกลับมา ด้านในนั้นเขาขนมาค่ะ ที่ ยายเพ็ญบอกนะคะ เขาเอารถพ่วงขนมา แล้วมาใส่เป็นหิมะหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าอากาศเป็นใจ พอเขาทำเสร็จแล้ว <laughs> วันนี้หิมะมาลงค่ะเพื่อนๆ เป็นที่พอใจ ของผู้จัดงานเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวยอยู่ค่ะ แต่ <laughs> ไม่มีใครอยากจะได้หิมะเลยค่ะช่วงนี้มันเป็นมันจะเป็นช่วงหน้าร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> หน้าร้อนแต่ว่า หิมะมันเยอะมากเลยค่ะที่นอร์เวย์นี้ ดูสิคะให้ชมหิมะอาจจะเป็น ครั้งนี้ที่ตกหนักเพราะว่ามันมาตกสนับสนุนสกีนะคะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ เต็นท์สำหรับผู้สมัครเมื่อวานนี้ค่ะเด็กเต็มเลยค่ะเมื่อวาน จอที่เขาเอาตั้งเอาไว้ก็เป็นจอเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ เลี้ยวเครื่องเสียงก็ใหญ่ ดังคับเมืองเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ในเมืองของยายเพ็ญนี่ดีจังเลย ไม่ต้องไปภูเขาไปดูสกี มาดูในตลาดของตัวเองนี้เลยค่ะ โอ้ โอ้ยหนาว หนาวหนาวค่ะหนาว ขอคุมสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆขอคุมสักหน่อยนึง เดี๋ยวยายเพ็ญจะต้องเอา กล้องไว้ใกล้ๆค่ะเพราะว่า ยายเพ็ญไม่มีไมโครโฟน ไม่มีไมโครโฟนใส่หูค่ะเพื่อนๆมีอยู่แต่ยายเพ็ญไม่ใช้ค่ะ เพราะว่ามัน มันปวดหู ยายเพ็ญก็ไม่เลยไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ชม หิมะที่เขาตักมาจากภูเขา ที่เขาใส่รถพ่วงมา เขาเอามาไว้สำรอง เผื่อว่าถนนมันจะละลายนะคะเพื่อนๆหิมะอันนี้เป็นหิมะสำหรับซ่อมแซมนี่ค่ะเป็นหิมะสำหรับซ่อมแซมค่ะ เขาตักเขาไถเอาไว้เขารวมๆเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดมี ตรงไหนมันสึกหรอสำหรับเล่นสกีนะคะ เขาก็จะเอาไปเติมหรือว่าซ่อมแซม ถ้าเอารวมๆกันไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันจะกอดกันแล้วก็ จะละลายช้าค่ะ เขาเลยเอารวมๆเอาไว้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ บ้านเมืองนอร์เวย์ก็กำลังพัฒนาค่ะเพื่อนๆเสียงก็ดังเขาก่อสร้างสะพานค่ะ เสียงมาเลยเข้าค่ะ ถ่ายหิมะสวยๆมาให้เพื่อนเพื่อนได้ชมด้วยค่ะสวยมากเลยค่ะ และเสียงมันตกเหมือนฝนตกเลยค่ะ นี่ก็ถึงสถานที่ว่ายน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะคุยกับเพื่อนๆ ต่อหลังจาก ไปว่ายน้ำกลับมาค่ะ
ตรงนี้ก็กำลังจะเดินเข้าแล้วค่ะ หิมะเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ และถนนลื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำแข็งใสแจ๋วเลย ข้างบนเป็นหิมะ ลื่นมากเดินยากค่ะเพื่อนๆ คิดว่าจะไม่มีหิมะแล้ว ตอนนี้ต้องการแดดและดอกไม้ บรรยากาศหน้าร้อนค่ะ ก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ข่าวออกตึงตังว่ารถติดมากๆ และถนนลื่น บางที่รถจอดเป็นแถวเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญเข้าไปว่ายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ได้คุยกันค่ะ ถึงประตูแล้วค่ะ ให้ดูหิมะก่อนที่จะเข้าไปข้างในว่ามันตกหนักแค่ไหน นี่ก็ด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ผมเปียกค่ะ ต้องคุม ไม่ได้เป่าผมค่ะ ก็ถุงมือจะต้องใส่ให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก่อนออกไปข้างนอกเพราะว่าหิมะเยอะมากเลย เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายหิมะไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าคิดว่ามันจะไม่มาแล้ว มันก็ยังมาอีกค่ะ และมาเยอะด้วย ก็กางร่มให้เสร็จเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าออกไปข้างนอกจะได้ไม่วุ่นวายค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูหิมะนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหิมะ <laughs> ไม่ต้องดูหน้ายายเพ็ญหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้ายายเพ็ญเห็นทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว แต่หิมะนี่เห็นเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นค่ะ และมันสวยด้วยค่ะเพื่อนๆ คุยไปด้วย แล้วก็ให้เพื่อนๆชมหิมะไปด้วยค่ะ <laughs> คนที่เขาจัดสปอร์ตน่ะ เขาคงดีใจมากๆเลยค่ะ ที่หิมะมา เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปดูสปอร์ตด้วยค่ะ วันนี้มาออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายหรอกค่ะ มาว่ายน้ำค่ะ <laughs> โอ้ย เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะที่หิมะมาช่วงนี้ ที่อื่นนะเห็นเขาเก็บผักเก็บเห็ดกันแล้วค่ะเพื่อนๆผักขึ้นเขียวแล้วเยอะด้วย ที่นี่หิมะยังคลุมพื้นดินอยู่เลยค่ะ โอ้ย อันนี้เขามาเกียรถนนให้เดิน กลางร่มสีชมพู กลางหิมะสีขาว <laughs> ชื่นใจค่ะเพื่อนๆได้ว่ายน้ำหลายรอบอยู่ค่ะ แล้วก็ได้ลง อ่างน้ำเดือดนะคะ ก็ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาเรียกว่าอ่างน้ำเดือด ไปแช่ในอ่างน้ำแล้วให้น้ำมันนวดตัวนะคะ เดี๋ยวต้องรอข้ามถนนค่ะเพื่อนๆ
ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูรถคันนี้สิคะ จอดหน้าบ้านยายเพ็ญค่ะ หิมะท่วมรถ สงสัยวันนี้ไม่ใช้รถค่ะเพื่อนๆ